สวัสดียามเช้าๆจ้า พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายแก้วคนบ้านนาคือเก่ามื้อนี้สิพามาแกงเห็ด เห็ดดังหมูหรือว่าเห็ดจมูกหมูที่ไปเก็บมาเมื่อวานนี่สิแกงเนาะซอยไว้แล้วหลายเติบนี่ซอยไว้หลายเติบแล้วอันนี้ดอกจูมมัน ดอกจุ่มๆมันรสชาติก็จืด แกงจืดก็แซ่บได้พี่น้อง แกงจืดหรือว่ายำ ลวก ลวกก่อนจั่งยำ กินดิบก็ได้พี่น้อง กินดิบก็ได้ เดี๋ยวสิมากินดิบให้เบิ่ง นี่ เดี๋ยวสิว่าบ่เชื่อ จืดจืด รสชาติคือเห็ดอันตาโลนพี่น้อง มันจืดจืด แกงจืดพอดีพอดี กึดกึด คืออั่น คือแมงกะพรุน กึดกึดเย็นเย็นพี่น้อง ดอกจูมมันนี่จั่งเป็นตาแซ่บ ดอกบานมันก็แซ่บอยู่ คือแมงกะพรุนเลยแซ่บ ไปแกงกันเลยจ้า ข้าได้กิน แดงแล้วจ้า เอาขึ้นตั้งไฟเลย นี่ ถามเบิ่งตอนมันเดือดกันจ้า เดือดแล้วจ้าพี่น้องจ้านี่ เดือดแล้วเดือดแล้ว ยายแกงใส่เห็ดเผิงนำ เห็ดเผิงสาด แกงใส่เห็ดเผิงสาด นี่ สองสามดอก แกงเห็ดสุกยายก็สิตำแจ่วนี่ บักพริก ตำแจ่วกินกับแกงเห็ดเนาะ ถ้าได้เทื่อหน้ายายสิเฮ็ดอั่นยำกินดอก ยำมันแซ่บ ดอกน้อยน้อยจุ่มจุ่ม กุดกุดดี ให้มันสุกอีกจักหน่อยก่อนจ้า จั่งสิมาใส่ผักอีตู่ สุกแล้วจ้า ใส่ผักอีตู่เลย ผักอีตู่ก็ปรุงบ่ทันเนาะพี่น้อง หน้าเห็ด สุกแล้วก็ปรุงเลย เดี๋ยวสิมาจี่พริกบัด จี่พริกกันจ้า ตำแจ่ว ตำแจ่วพริกสดมันจั่งแซ่บพี่น้อง บักพริกก็ซื้อดอก ของเจ้าของมันใหญ่บ่ทันพี่น้องจ๋า <laughs> เดี๋ยวนี้บักพริกถูก อั่น ซาวบาทก็ได้บักหลาย มันบ่มียาพร้อมเขาเจ้ารูดเอามาขายนะพี่น้อง บ่ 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 บ่ฉีดยาแล้ว ปะยาแล้ว หน้าฝนนี่ซื้อทุกอย่าง บ่ได้ซื้อแต่ตะไคร้กับข่า ผักอีตู่ บักเขือมันถูกฝนมันก็ตาย บักพริกก็ใหญ่บ่ทัน ถูกฝนตายแหน่ ใบเหลืองเข้าบัด นี่พอแล้ว มาตำแจ่วบัดนี้ ฟึบ มาตำแจ่วกันเลยจ้า อืม ถูกมือ มาใส่ปลาร้ากัน พี้ ปลาแดกเฮ็ดเองจ้ะพี่น้องจ๋า มีแต่โตแดงแดงพี้ ให้เบิ่งใกล้ใกล้ กินกับบักม่วงคือสิแซ่บ ใส่โตมัน ใส่น้ำมัน ใส่ผงนัวขาดบ่ได้คือผงนัว ใส่บักนาวหน่อยหนึ่ง อุ้ยแมงวัน ถืกกลิ่นปลาแดก โอ้ย ยุ่งบ่ได้ นี่ นี่เสร็จแล้วพี่น้องจ้านี่ แจ่วพริกดิบกับแกงเห็ด จ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพาพี่น้องมาแกงเห็ดดังหมูหรือว่าจมูกหมูแล้วก็ตำแจ่วกินเช้าเนาะจ้า มากินนำกันเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้วคนบ้านนาได้เด้อพี่น้องจ้าช่องน้อยๆฝากกดติดตามฝากเบิ่งฝากแยงได้เด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม สวัสดีจ้า บ๊ายบาย